หลังจากที่คลิปหลุดเป็นเหตุระหว่างนักร้องสาวชื่อดังลำไยไหทองคำและแดนเซอร์หนุ่ม รวมถึงปุ้ยแอลกอฮอล์ ที่ล่าสุดปุ้ยแอลกอฮอล์ก็ได้โพสต์ข้อความแจ้งกับแฟนๆ ให้ทราบสถานะบนเฟซบุ๊กของเขาโดยมีชื่อว่าศรีสกลสมทรง โดยมีใจความระบุว่าผมกับน้องลำไยเราตกลงเป็นพี่น้องกันแล้วนะครับ ผมในฐานะลูกชายคนโตของแม่แดงยังช่วยเหลือไปมาหาสู่ดูแลกันเหมือนเดิมครับ ก็จะทำหน้าที่ทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้นหน้าที่แฟนนั่นเอง ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ผมขอน้อมรับทุกๆความคิดเห็นจากทุกๆคนครับ ลำไยไหทองคำต่อไปนี้ถ้าดื้อก็ตีไม้เรียวได้แล้วครับ เพราะเขาเป็นน้องสาวผมแล้ว ล่าสุดลำไยก็ได้ไปตอบกลับด้วยอิโมจิหัวใจรูปสีแดงนั่นเองนะคะ เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าลำไยจะออกมาแถลงข่าวในการให้สัมภาษณ์หรือไม่ และเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างกันมาได้นะคะสำหรับวันนี้Janna Channel ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ